มาดู รถ6ล้อ FR 190 ต่อมาจากอู่มงคลชัยการช่าง อำเภอบัวใหญ่จังหวัด นครศรีธรรมราช ครับสวัสดีครับอยู่กับผมช่อง YouTube คิงดั้มซิ่ง วันนี้ก็มาดู เจ้า FRR ตัวใหม่ ตาไฟโปรเจคเตอร์ สุดจัด โอ้กระจกนี้เป็นกระจกของเมกาเลยนะตัวใหม่นี่ สวยจัดเลย เดี๋ยวดูรอบๆก็แล้วกัน น่าจะเป็นตัว210นะ ผมว่ามันกึ่งกลางเกินไป ภายในก็ เนี่ยครับ ก็เข้าไม่ได้เนาะ รถมันอยู่ที่ศูนย์ นี่ก็เป็นถังไฮดรอลิก ทำคล้ายๆกับอู่โชคชัยเลยนี่ แต่ดำไม่รู้ว่ากี่ตันนะนี่ แกนเล็กอยู่นะ ขานี่ก็เหมือนกับ ตัด ไม่เหมือนกับของผมนะ เหมือนกับตัดเอาเหล็กมาตัด เป็นขาตะกแตนมันเนี่ย ดำกี่เมตรนี่ทำไมมันสั้นจังนี่ รูปทรงลักษณะก็คล้ายๆกันนะครับ ตัวเครื่องตัวอะไรนี่คล้ายกันหมด เพียงแต่ว่าแรงม้าไม่เท่ากัน ตัวนี้เป็น เบาะลม ตัวนี้นะ เจ้าตัวนี้ เป็นเบาะลม ผมก็ได้ มา ถ่ายดู รถเห็นรถเขาจอดอยู่ในศูนย์ รถก็ต้อง สกปรกหน่อยเพราะว่าจอดตากแดดตากฝนนะ ต้องล้างละ แต่ผมชอบตาไฟนี่ สวยจัดเลย ชอบมาก ส่วนรถหล่อก็จอดอยู่นู่น เอาทราย พอดีมีพี่ อยู่ในศูนย์นี่นะครับก็สั่งทรายผมก็ได้วิ่งมา เห็นรถโอ้ สุดจัด มันก็คล้ายๆกับของผมนะ โอ้แสดงว่าไม่ใช่แม็กทอล์กนะนี่ ตัวนี้ เพราะว่ามันไม่มีสติกเกอร์ตรงนั้นครับ ตรงมุมด้านขวาคนขับ ของผมมันมีเป็นแม็กท็อป แต่ผมชอบกระจกมันเนี่ย มันน่าจะทำมานะ ของผมมันเป็นตัวเก่า ไม่ใช่ตัวนี้ ไม่ใช่ตัวไฟโปรเจคเตอร์เนี่ย ไฟตัดหมอกก็เป็น LED นะ ไฟตัดหมอก จะไปดูด้านท้ายกันบ้าง เนี่ยครับ ก็เป็นราวสองราว เหมือนกับผม โอ้ จอกดำ เหมือนกับผมอีก ผมว่ามันไม่สวยนะ มันล้มจัด มันต้องเฉียงๆ นิดนึง ส่วนยางอะไหล่ก็อยู่ด้านหลังเหมือนกัน ไฟก็เปลี่ยนใหม่ ไฟท้าย โอ้ มีกันอะไรล่ะ มีกันดันตูดด้วย ของผมไม่มีนะ มันก็ยังว่าแหละครับ ดีเป็นบางอย่างนะ ไม่ใช่ว่าดีเป็นบางอย่าง แล้วแต่บุคคลชอบเนาะ ชอบเป็นบางอย่าง ชอบไม่เหมือนกัน วันนี้ก็ได้มาเจอ น่าจะเป็นเจ้า 210 นะ 210 นะ โอ้ เสียดายจัง โอเคครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้มาเจอก็เลยขอถ่ายนิดหน่อย คลิปนี้ก็สวัสดีครับ